วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ต้อนรับนางสาวอาภากร ว่องเขตกร ผู้ตรวจการกรมพัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมคณะ ในการติดตามจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ จำนวน ห้า สาขาอาชีพ และการติดตามความร่วมมือในการจัดทำหลักสูตร ที่จะเป็นการสะสมหน่วยกิตของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วาโรเพ็งสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สราวุธ บุญเกิดรำ คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาจารย์วุฒิพงษ์พันธุมนันท์ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน พร้อมด้วยคณาจารย์จากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ร่วมให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุม ไอเทค สอง ชั้น สาม อาคาร สิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย ยี่สิบเจ็ด หน่วยงาน จัดการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ สาม และนานาชาติครั้งที่ สอง การสร้างสมรรถนะครูสู่อนาคตในยุคปกติใหม่ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเป็นประธานกล่าวเปิดงาน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยาภาวบุตร คณบดีคณะครุศาสตร์กล่าวรายงาน จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษการสร้างสมรรถนะครูสู่อนาคตในยุคปกติใหม่ จากมุมมอง สาม ประเทศได้แก่
Potential benefit from
ประเทศไทยอินโดนีเซีย และจีน ในช่วงบ่ายเป็นการนำเสนอบทความวิจัยและบทความวิชาการในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ โดยมีนักวิชาการ นักวิจัย บุคลากรของมหาวิทยาลัย นักศึกษาระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ให้ความสนใจส่งผลงานวิจัยมานำเสนอ จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ด เรื่อง วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านความหลากหลายทางชีวภาพ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดโครงการประชุมสัมมนาแบบผสมผสานเรื่อง บนทางหลายแพร่งอันเนื่องมาจากการเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทศวรรษศรีตะวัน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงานและศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์ปัญหา ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านความหลากหลายทางชีวภาพกล่าวรายงาน จากนั้นเป็นการบรรยายโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง แปด คน และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์กว่า สี่ร้อย คน วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการเชิดชูเกียรติผู้ฝึกสอนและนักกีฬาดีเด่น ที่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ชั้น สาม อาคาร ยี่สิบ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ฝึกสอนกีฬาดีเด่น ที่เสียสละเวลาฝึกซ้อมนักกีฬาอย่างสม่ำเสมอ และดูแลนักกีฬาระหว่างการแข่งขัน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและเสื้อสามารถ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมเป็นเกียรติในพิธี วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมในพิธีเปิดงานรวมน้ำใจไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยมีนางจุลีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นได้ร่วมชมนิทรรศการภายในงานมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้นำผลการดำเนินโครงการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่น งานอวส่วนหน้าจังหวัดสกลนคร และโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ยู ทู ที สู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ มาจัดแสดงนิทรรศการในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมชมนิทรรศการในงานดังกล่าวได้